สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่จ่อยสิมาอันรีวิว ของสินค้าที่ลูกค้า เอฟ ซี เพิ่น ส่งมาให้เป็นกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากที่ต่อสู้มาโดนมาหลายปีเนี่ยยิบอีหลงยิบผะแยงขายอีหลงดักกุ้ง แม่จ่อยพาลุยจ้ะพี่น้องอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาจากอุบลจ้ะพี่น้อง นี่ จากคุณเอื้องคำเนาะจ้ะเนาะหูซ้ำนี่ก็พ่อจากคุณเอื้องคำ ขอบคุณหลายๆขอบคุณงามๆที่เพิ่นไว้วางใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไว้วางใจมั่นใจในฝีมือในผลงานของเฮาที่เฮ็ดออกไป เพิ่นถืออกถือใจเพิ่นก็เลย ส่งผายแยงนี่มาให้แม่จ่อยเย็บให้อีกเนาะจ้ะพี่น้อง มาเฮามาเปิดเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง เปิดดูสิคะ
ลูกคะ
ของมาจากอุบล มาจากอุบลนะดึงดึง
เอ๊ะ
แกะซอยกันเฮา เบิ่งมีดสิถือมือเด้อลูก มาจากอุบลราชธานี
แม่จ๋าแกให้แม่
เอามาลุ่นน้ำกันจ้ะพี่น้อง รอลุ่นน้ำกันนานี่กาพ่อได้ขายอยู่จ้ะพี่น้อง ที่หลงดักกุ้งเนาะ นานี่ก็พ่อได้ใส่พ่อได้ก้อยได้ปนอยู่ เอฟซีเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็สั่งเพิ่นก็ อุดหนุนเรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อในเพจแม่จ่อย แม่จ่อยร้อยเกิน เข้าไปเบิ่งได้จ้ะพี่น้อง ที่หลงดักกุ้งแม่จ่อยเฮ็ดมานี่ก็หลายปีแล้วจ้ะพี่น้องสองปีสามปีแล้ว
บอลูกสีแท่ง
เอาอย่าไปเห็นสั้นไหมล่ะลูกมีดสิถือมือเด้ <laughs> มันจะบ่ได้เห็นสินค้าเพิ่นดีใจจ้ะพี่น้องดีใจ ครั้งแรกจ้ะพี่น้อง เอา เอาลูกสาวข่อยจะไปเฮ็ดแห้งไว้ล่ะลูก
ไปนะแม่
อายเพิ่น นี่จ้ะพี่น้องมารอลุ้นด้วยกันบ่รู้ว่าเพิ่นส่งขนาด นี่เพิ่นสิมี ใบมาให้เนาะจ้ะพี่น้องเขียน ตัวอย่างมาให้เบิ่งเนาะ อันจ้างไผก็บ่คือจ้างแม่จ่อยว่าซั่นจ้ะพี่น้อง
ถึง
<laughs> อ่าย่องเจ้าของแหน่จังหน่อย นี่เพิ่นส่งมาให้เย็บ ส่งเส้นส่งนิ้วมาให้ความยาวความยาวของตัวอีหลงดักกุ้งเนาะจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ดีใจหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่เพิ่นไว้วางใจเฮาเนาะ ไว้วางใจผลงาน ในฝีมือของเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ไปตั้งไว้ตารางก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง
คนคนอยากให้แม่ แม่เฮ็ดบ่ได้ชื่นชมแม่ละมั้ง
นี่ นี่ ถึงแล้วนะคะของถึงเราจ้าคุณเรื่องข้ามแม่จ่อยได้รับเด้อเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นว่าบ่บ่ฟ้าวก็ได้จ้ะแม่จ่อยมันสิบ่งามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นผ้าเนาะจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดฟ้าวบ่ได้ มันเป็นผ้าตะข่ายไผ่แยงอีหลงดักกุ้ง ทำตลอดทั้งปีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากอุดหนุนผู้ใดที่ตนศาสตร์กะหาเงินเลี้ยงหลานจ้ะพี่น้องแตกสวดสวดอยู่จ้ะพี่น้องบ่ได้ค่าขนมหลาน นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดมานี่สองสามปีไม่มีโกงจ้ะพี่น้อง ไม่มีปลายทางเลยจ้ะเด้อหันอยากได้กะ เอาไปใส่เบิ่งจ้ะพี่น้องหน้าแล้งหน้าฝนติดตลอดอีหลงดักกุ้งแม่จ่อยเนาะจ้ะเนาะบ่ได้คุยจ้ะพี่น้องตามที่ เอฟ ซี เพิ่นลงให้เบิ่งเนาะลูกค้าที่เพิ่นอุดหนุนไป หมานทุกคนหมานทุกคนจ้ะพี่น้องแล้วก็ คันอยากได้ง่าเดียวๆก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คู่ละยี่สิบห้าบาทถึกๆจ้ะพี่น้องใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้จ้ะพี่น้อง แม่จ่อยมีมีเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปอยู่จ้ะพี่น้องนี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณน้ำงามมื้อนี้แม่จ่อยมารีวิว ของคุณเอื้องคำมาจากอุบลราชธานีมารีวิว นี่มาอวดมาอ้างพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแม่จ่อยก็สิเฮ็ด ให้มันสมกับเพิ่นไว้วางใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดน้ำงามเฮ็ดเฝ้ามันจะบ่งามจ้ะพี่น้อง คันได้ขมันก็ส่งมาให้ก้อยในเด้อจ้า อืมถ้าได้ขมันก็ส่งมาก้อยกุ้ง กุ้งใหญ่กุ้งฝอยกุ้งเต้นปลาไหล ปลาคอปลาเข็งเขาเบิดจ้ะพี่น้องบ่ว่าตาดักตากุ้งอีหลงแม่จ่อยเขาเบิด ของที่กินได้ในแม่น้ำในน้ำห้วยน้ำหนองจ้ะพี่น้องเขาเบิด จ้ามื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะพ้อกันโดนมันเปิดมันนายกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณงามๆเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย